สวัสดีครับแฟนๆสแกนเนียทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีส่งสองคัน นะครับ ของ พิเชษนะครับรักสุจริตนะครับ รอบนี้เป็นซูเปอร์นะครับหัวดุมเหลืองเลยรอๆกระทะ อัลลอยด้วยนะครับ ลาย กิฟฟิน รอรอ ยูโรห้า ลายเขาสวยนะ เนี่ยเขาไล่ตั้งแต่นี่เลยเนี่ย ขึ้นไปเลย ครับ นี่ครับว่าโฟนะครับ รอรอ กระจังหน้าเดิมเนี่ยแหละครับหล่อแล้วเนี่ย กระจังหน้าซุปเปอร์ เสียกาย <laughs> ตรงนี้มันจะเป็นสีเมทัลลิกครับตรงนี้สีเมทัลลิกจากโรงงานเลยเนี่ยมันจะดูแบบพรีเมียมนิดนึงนะครับตรงนี้ มาดูด้านข้างกันบ้างนะรถแฟด ช่างช่างออฟนครปฐมเออ <laughs> เห็นไหมครับ ลายเขาสวยนะ ไล่ ไล่เรียวไปเลย ขึ้นขอบ อ่า ของแถมเตรียมไว้แล้ว <laughs> นี่ครับ Smart Dash อ่า คันนี้ จอ Smart Dash อ่า หัว ซี พี สิบเจ็ด เอ็น นะครับ นี่พอออนไฟปุ๊บแหม เพลงลั่นเลยท่านผู้ชม ต้องปิด อ่า มีฮิวโฮนี่ ฮิวโฮมีเชื่อตัวบนทางลาดชัน โอเค Push to supply เวลาล้มหมดนะครับ มันก็จะเด้งเนาะ พอมันเด้งเนี่ย เวลาเราเข้าเกียร์รถมันจะไม่ไปนะครับ เราต้องกดนี่ สตาร์ทเลย เดี๋ยวสตาร์ทเลยนะครับ นี่ เอ ซี นะครับ เปิด นี่ให้อากาศวนภายใน นี่เห็นไหม พัดลม พัดลม
สนเมืองทอง
จอสองร้อย
นะคะสวัสดีค่ะ
ขึ้นครับ ขึ้น
ที่ลักลอบเข้ามา
อังกฤษอ้างว่าเป็นสินค้าของตนเอง เกิดสงครามฝิ่นขึ้นทำให้จีนก็อ่อนแอใน
ไปฝากคนอื่นหรือเปล่านะแล้วหนีมาที่ร้านนี่หรือให้เขาส่งทองมา
คน อธิบายเลยนะว่า
ปิดเสียง นี่ Cruise Control นะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ นี่ แต่หน้าจอเป็นภาษาไทยเหมือนเดิม อ่า ฝรั่งก็ชอบ <laughs> อ่าละ ข้อมูลรถอ่าแล้วก็มาตรวัดระยะทางนี่จะดูไมล์ครับ ดูไมล์ได้นะครับ ตรงนี้ ถังน้ำมันไอ้ถัง AdBlue ถังน้ำมันด้านด้านบนครับ นี่ถัง AdBlue ว่าเอ๊ะว่าทำไมลมแอร์ไม่ออก อ๋อ มันเมื่อกี้เขาปิด <laughs> ปิดลมแอร์ไว้ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ ไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อ สถานี อันนี้ก็ไฟในหัวเก๋งนี่แหละครับ ไฟแยกนะครับ Traction Control ระบบป้องกันการลื่นไถลนะเรายกล้ออยู่นี่นะครับ อ๋อ มีสวิตช์วิดีโอเดินสายไฟรอไว้แล้วนี่ ตัววิดีโอ สวิตช์ตัดแบตป๊อกแป๊กนะครับ แล้วก็นี่เกียร์ Optic Cruise นะครับ ฝั่งนี้เหมือนเดิมครับ ปรับกระจกซ้ายขวาไล่ฝ้านะครับ แล้วก็ปรับโคมไฟหน้า ทัศนวิสัย ในการมองกลางคืนนะครับ เวลาถ้ามันส่องสูงก็ปรับนี่ อันนี้ไฟหน้าไฟหรี่ไฟหรี่ สวย ปรับหน่อยสิ ปึ๊ดนี่ปรับให้มันเห็นนะครับ กระจกมองไกลนะครับ ด้านบน อ่ะ เดี๋ยวเราปิดแอร์นะครับ ลงรถกันครับ แล้วก็ปิด บอกก็ พอหนังครับไวนิล และนี่แหละครับ สองคันรอๆ อย่างนี้ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไว้
อ่าท่าตั้งเนี่ยถ่าย TikTok อ่ะ
<laughs> ไปถ่ายลงช่องกัน <laughs> โอเค สวัสดีครับ